อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งครูได้แจกใบงานไปแล้วนั้น ว่าเขาให้เราทำอย่างไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูใบงานที่ 3
สำหรับใบงานที่ 3 นั้น เขาให้เราจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนก็ไปดูจากรูปภาพ ในรูปภาพนั้นมีคำว่าหอย โทรทัศน์ เลื่อย ซูชิ สิงโต หนอน หญ้า มะลิ เปลือกหอย หลังจากนั้นนักเรียนก็ไปดูว่าหอยอยู่ในสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าหอยอยู่ในสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็เขียนคำว่าหอยลงไป ก็ไปดูอีกคำว่าโทรทัศน์ โทรทัศน์นักเรียนบอกว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิต นักเรียนก็เขียนคำว่าโทรทัศน์ลงในสิ่งไม่มีชีวิต ก็เช่นเดียวกันรูปอื่นๆ อันไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตนักเรียนก็ลงในสิ่งมีชีวิต อันไหนที่สิ่งไม่มีชีวิตนักเรียนก็ลงในสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครูคิดว่านักเรียนก็คงจะทำได้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์